การออกคำสั่งอย่างเงี้ยอุ้ยมันไม่ได้นะบางทีการค้าการขายเนาะนะครับมันก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
หมายถึงหมายถึงอ่าลูกค้ามาออกคำสั่ง
ใช่จริงๆอ่ะจริงๆลูกค้าเรื่องเยอะไม่เยอะน่ะมันเป็นธรรมชาติแล้วแต่ด้วยความที่มันปิดไม่จบอ่ะความที่แบบว่ามันมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันก็เลยเกิดกลายเป็นกระแสที่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเนาะเรื่องนั้น
อ๋อ ค่ะ อ่า
<laughs> เชิญลูกค้ามาตำเองเลยค่ะอะไรเงี้ย <laughs> ครับ
เชิญลูกค้ามาตำเองนะคะเอาก็ไม่ได้แรงนะหมายถึงแบบ
ใช่ ก็ไม่ได้แรงก็เหมือนกับ
ก็เป็นแบบการแซว
ใช่กันแซว
อ่ากึ่งกึ่งอ่ากึ่งแซวกึ่งนู่นกึ่งนี่
เชิญเชิญมาตำเองเลย เหมือนกับว่าฝึกฝึกหัดอะไรเราเป็นครูหรือเปล่า
อ่า
<laughs> แซวแซวครับ
ค่ะ อ่าโอเคเพราะฉะนั้นแบบคือเราเราแบบเหมือนกับมันเจอโควิดใช่ไหมคะ
โควิดใช่หนักสุดเลยนะครับ
อ่า จริงๆแล้วโควิดเนี่ยสามารถที่จะให้ทั้งแบบเป็นวิกฤตแต่ว่าแบบหลายๆคนพลิกเป็นโอกาสเนาะ
พลิกวิกฤตแต่ว่าคนจะเครียดเยอะผูกคอตายก็เยอะปัญหาสังคมปัญหาเศรษฐโอ้เศรษฐกิจแย่ทุกอย่างเลยแต่ว่าคือหลักๆคือทุกคนอ่ะถึงแม้ว่าจะไม่มีเงินสักบาทในกระเป๋าอะแต่หัวใจเรามันมันมีมูลค่ามันสามารถต่อยอดได้อย่างกล้องเหมือนกันก็เลยแบบลุกขึ้นสู้มาอีกรอบหนึ่งพยายามทำพยายามทุกวิถีทางแล้วครอบครัวธุรกิจคือครอบครัวการค้าการขายเป็นแม่ค้าเป็นพ่อค้าตั้งแต่เด็กๆเราก็เลยมีวิชาตรงนี้มันก็เลยต่อยอดธุรกิจได้จนถึงวันนี้ครับ
อืม โอ้ อืม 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 ค่ะ อ่าแล้วแบบไออยากจะรู้ว่าไอเราเอาไอเดียไหนในการที่เราจะมาจับเรื่องของส้มตำ
อ่ะไอเดีย
เป็นจุดขาย
จริงๆอ่ะเป็นเด็กที่ชอบเล่นของเฮียนหน่อยเนาะบาภาษาบ้านเฮาคือเล่นของเฮียนหน่อยมันก็จะมี
อื ม เล่นขายของอ่ะเล่นขายของ
เล่นขายของใช่ใช่เล่นของเฮียนน้อยอย่างเงี้ยแหละนะครับก็เลยแบบว่าเหมือนตั้งแต่เด็กๆอ่ะปลูกฝังในการที่เราชอบทำอาหารอยู่แล้วเพราะว่าอยู่กับตากับยายเนี่ยพ่อกับแม่แยกทางกันใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนพ่อใหม่แม่ใหม่ก็อยู่ในเมืองอะไรเงี้ยเราต้องเป็นหลานสาวคนหนึ่งนะ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้เป็นหลานสาวแต่มันจำเป็นต้องเป็นหลานสาวเลี้ยงเลี้ยงตาเลี้ยงยายเลี้ยงน้องอะไรเงี้ยเลี้ยงหลานอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ อืม
ก็ทำกับข้าวช่วยพ่อค้าเอ้ยช่วยตากับยาย
อ๋อ
ทำงานบ้านแทนที่จะไปเตะบอลไปเล่นบ้านอื่นอย่างเงี้ยกลับจากโรงเรียนบ่ายสี่บ่ายสามเนี่ยก็ต้องมาจับไม้กวาดไม้ถูแล้วล้างจานแล้วก็คือเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ช่วย support ตากับยายด้วย
อืม อืม ค่ะ อื
ซึ่งซึ่งมันมันมันดีนะเพราะว่าเขาปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆว่า
ม ก็เลยเป็นทักษะมาให้เราจนถึงทุกวันนี้เป็นเครื่องมืออืม
ใช่ ทำกับข้าวใช่เป็นเครื่องมือ คือมันมีคำหนึ่งว่าตากับยายเนี่ยนะครับคันสิไปอยู่ไสไปทางใดจั่งซี้อย่าลืมเจ้าของนะว่าเจ้าเป็นเจ้าของเป็นผู้ใดจั่งซี้ใช่ไปไหนมาไหนทำให้คนรักคนเอ็นดูเราเด้อเขาสิเอ็นดูเขาจะเมตตาเราก็เลยจำคำยายไว้ว่าไปไหนมาไหนเนี่ยพยายามเอาคำที่เขาบอกนี่แหละไปไหนมาไหนก็ขอให้
อย่าลืมลาก อืม อืม
เราน่ารักนะเอ็นดูนะนอบน้อมนะอะไรเงี้ยมันก็เลยต่อยอดไปนะครับตั้งแต่
อืม อืม
ทำกับข้าวนั่นแหละทำงานบ้านด้วยนั่นแหละครับเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่มาถึงจุดนี้ทำธุรกิจร้านส้มตำครับ
อืม ค่ะ
ชอบทำกับข้าวตั้งแต่เด็ก
แล้ว แล้วอาจารย์อยากรู้ว่าอยากอยากจะแบบเหมือนให้ช่วยแบ่งปันเทคนิคสำหรับคนที่เขาเหมือนกับว่าอยากจะแบบสร้างตัวตนด้วย
ๆครับ ครับ
เนี่ยแบบว่าเขาว่าเขาจะมีวิธีการยังไงทำให้แบบ
ครับ
ทำให้ตัวเองเนี่ยดูโดดเด่น
ครับ
อ่าแล้วก็แบบเป็นที่สนใจแล้วก็มีแฟนคลับ
ครับ
เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมีเทคนิคไหมคะ
เอาจริงๆอ่ะสมัยเนี้ยชีวิตเราครึ่งชีวิตเลยแทบจะ ทั้งชีวิตเลยเพราะว่าสื่อโซเชียลมันเป็นอะไรที่เป็นแพลตฟอร์มที่ Impact มากๆยิ่งใหญ่มากๆเลยทุกคนสามารถที่จะแสดงตัวตนได้ TikTok Facebook Fanpage YouTube เนี่ยนะครับสามารถที่จะทำได้ไม่จำเป็นต้องโด่งดังไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียงหรือเป็นคนที่สำคัญทุกคนสามารถที่จะมีโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วนะครับ
อืม
สามารถที่จะแสดงนะครับตัวตนของตัวเองในแพลตฟอร์ม TikTok หรือ Facebook Fanpage อย่างเงี้ยนะในออนไลน์อ่ะได้แต่อย่างที่บอกอ่ะมีทั้งอ่ามีทั้งโทษแล้วก็มีทั้งประโยชน์เราต้องใช้ตรงนั้นให้มันเกิดประโยชน์เนาะแล้วก็ฝึกฝนฝึกฝนในที่นี้แบบคือทักษะในการพูดกันอะไรเงี้ยหลายคนบอกว่ากล้องอ่ะพอมีชื่อเสียงอยู่แล้วเป็นนักแสดงมาก่อนหรือทำงานวงการมาก่อนแล้วก็เรียนสายนี้มาด้วยจริงๆเราเราฝึกฝนได้อาจารย์เราสามารถฝึกฝนตัวเองได้
ค่ะ อืม อืม เนาะ
ใช่
อ่าบางคนเนี่ยอาจจะอายกล้องใช่ไหมคะ
อายกล้องใช่ใช่ใช่
อาจจะไม่กล้าพูดอาจจะแบบอายกล้องนู่นนี่นั่นเอ่อถ้าเกิดคนอายกล้องเขาต้องเขาต้องทำยังไง
ใช ต้องส่องกระจกก่อน
อืม
<laughs> ส่องกระจกขึ้นมาปุ๊บโอเคเนี่ยตัวฉันแสดงแสดงจุดยืนอะไรแล้วก็ฉันมั่นใจฉันมั่นใจที่จะพูดพูดอย่างมีหลักการนะบางทีก็อาจจะมีสาระไม่มีสาระบ้างฝึกฝนกับตัวเองก่อน
<laughs> อืม
ส่องกระจกก่อนนั่นแหละค่อยมาส่องส่องกระจกในไลฟ์สดที่พ่อค้าทำนั่นแหละ
อืม
<laughs> แสดงจุดยืนไปนะครับ
โอเค ทีนี้ตั้งแต่เริ่มต้นที่เราแบบเปิดร้านส้มตำแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยเนี่ย
ครับ
ระยะเวลาก่อนตั้งแต่เราเราเริ่มแบบมีคนดูเราแค่แบบคนสองคน
สองคนจริงๆครับ
จนจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยมันระยะเวลานานแค่ไหนคะ
โอ้กล้องทำมาตั้งแต่เปิดร้านที่กรุงเทพเนาะ
ค่ะ
จริงๆอ่ะสิบปีสิบกว่าปีตั้งแต่แพลตฟอร์มก่อนที่ Facebook จะเกิดก่อน TikTok อ่ะเราทำมาสิบกว่าปีนะจนมาถึงทุกวันเนี้ยมันใช้เวลา
หมายถึงไลฟ์สดด้วยเหรอ
ไลฟ์สดทุกวัน
ผ่าน Facebook Live เนี่ยเหรอ
Facebook ใช่ครับแต่ว่ามันจะประกาศที่กฎเกณฑ์มันเยอะแล้วทีเนี้ยตั้งแต่เดือนกุมภาไลฟ์สดที่เราไลฟ์มาสิบปีเนี่ยหายหมดเลยเพราะว่าเขาตั้งมาตรการใหม่ที่
อืม อื
ตอนนี้คือถ้าเกิดเราไลฟ์วันนี้สามสิบวันต้องหายที่มาร์ทฟิตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะตัดไปอัตโนมัติจริงๆอ่ะสิบปีกว่าจะมาจุดนี้ได้ล้มลุกคลุกคลานโดนดราม่าโอ้บูเบอรี่เรื่องเพศด้วยบ้าบ้าบอบอติ๊งต้องล่ะอะไรนี่นะแต่ถามว่าแรกๆอ่ะ
ม อืมอืมอืม ค่ะค่ะ
ก็สะดุดอยู่กับคำพูดเหล่านี้ แต่ด้วยความที่โอเคเรามีความสุขเราเป็นตัวของตัวเองซึ่งมันมันจะแตกต่างจากที่เราเป็นนายแบบหรือดารา
อืม
มันต้องแบบเตรียมเนื้อเตรียมตัวแล้วก็แบบไม่ได้อะคือไลฟ์สดการส้มตำอะละส้มตำไปด้วยไลฟ์สดไปด้วย
อืม
คือตัวตนของเราแสดงจุดยืนเลย เราเป็นตัวตนมันจะสบายตัว แล้วก็สบายใจด้วยมีความสุขด้วย
อืม มันไม่มีค่ายเนาะ
ใช่ใช่มันไม่ค่าย
เอาเราเป็นนายตัวเอง
มันเหมือนกับวางกรอบอะ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยที่เป็นนักแสดงก็ต้องแบบวางตัวให้มันแมนวางตัวเรื่องเพศเรื่องอะไรศัลยกรรมด้วยอย่างเงี้ยซึ่งมันแตกต่างกันอันนี้คือโลกส่วนตัวของเรา
ค่ะ อืม
อยู่ในแพลตฟอร์มของสื่อโซเชียลนั่นแหละนะครับทำมาสิบปี
ค่ะ เราสามารถเป็นตัวเราได้เต็มที่
ใช่กว่าจะมาจุดนี้ได้คือใช้ระยะนะแค่เราพยายามพยายามพยายามฝึกฝน
ค่ะ อ่า
มันมีเป้าหมายกันหมดแหละ
ค่ะ
เรามีเป้าหมายเรามีจุดมุ่งหมายเหมือนกันแต่เราอยากจะประสบความสำเร็จแต่มันไม่ประสบความสำเร็จทำไปเรื่อยๆหนึ่งปีสองปีบางคนอ่าจะไปหวังว่าหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันจะประสบความสำเร็จไม่ใช่ต้องใช้เวลาระยะเวลาแค่จังหวะชีวิตแค่นั้นเราคิดว่าไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทางแค่เพียงแค่ว่าเราพยายามก็คือความสำเร็จของเราแล้ว
อืม อืม
เราคิดว่า
ค่ะ แล้วเวลาที่แบบเหมือนสมมติเจอดราม่า
ครับ
เจอดราม่าดราม่าวันนี้แล้วพรุ่งนี้เราฟื้นตัวเองกลับมาได้ยังไงคะให้กลับมาทำต่อ
โอ้ จริงๆมันเหมือนกับเรื่องราวของความรักเลย
อ่า
กว่าจะฟื้นฟูได้อกหักการอกหักเนี่ยมันต้องกินยาฆ่าตัวตายไหมหรือเก็บตัวในห้องหรือมันมันก็คือมันเหมือนภาวะซึมเศร้าอย่างหนึ่งเลยแต่เราไม่สามารถที่จะปึ๊บปั๊บได้แต่ก้องศรัณย์อ่ะเคยเคยดราม่าหนักหลายหลายหลายครั้งหลายต่อหลายครั้งแต่ครั้งเนี้ยมันฟื้นตัวเร็วมาก
ค่ะ
แต่มันจะเหนื่อยเรื่องงาน
อืม
<laughs> งานมันจะเยอะขึ้นคนเอ็นดูคนรักเราคือมันสองฝั่งสองฝ่ายอยู่แล้วคนรักมีคนเกลียดอะไรเงี้ยแต่เราต้องถามใจตัวเองว่าเรากว่าจะมาจุดนี้ได้คนรักเอ็นดูเราขนาดนี้เป็นกระแสขนาดนี้มีคนให้ความสนสำคัญความสนใจเขาเราขนาดเนี้ยเรากี่ปีเราเราอ่าอ่าสู้รบปรบมือกับมันนั่นแหละนะครับแล้วก็แบบถามใจตัวเองก่อนเราลุกขึ้นมาสิอย่ายอมแพ้
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าหนึ่งเราไม่ใช่คนผิดเราไม่ใช่นักโทษเราเป็นแค่คนคนหนึ่งเราเป็นแค่พ่อค้าส้มตำคนหนึ่งเราทำหน้าที่ตัวเองดีกว่า
อืม
อยู่ตรงนั้นดีกว่าโฟกัสคนที่รักเรามากกว่า
อืม
มันก็เลยจะฟื้นตัวเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเป็นเป็นกรอบของก้องศรัณย์ตลอดเลย
อืม ค่ะ
ครับ
มีไหมคะที่แบบเหมือนอย่าง moment ที่แบบเหมือนกับว่าพอเจอดราม่าปุ๊บแล้วก็ไปไล่อ่านคอมเมนต์นู่นนี่นั่น
นี่นี่คนหนึ่งคือเป็นคนที่คือแบบ sensitive มากร้องไห้นะ
ค่ะ
การการที่เป็นกระแสสังคมตอนเนี้ยคือที่คลิปอะเนาะ
ค่ะ
มันมาตั้งแต่ อ่าช่วงสงกรานต์แล้วก้องศรัณย์อ่ะชอบไลฟ์สดอยู่แล้วไลฟ์สดเก็บความน่ารักของตัวเองหรือธรรมชาติเอ่อคือการกระบวนการทำงานของเราอยู่แล้วคลิปนั้นน่ะมาจากเราตัดลงโซเชียลของเราเองคนด่าเราตั้งแต่สงช่วงสงกรานต์เนาะจนมากระทั่งที่มาปล่อยคลิปก็เป็นกระแสเนี่ยนะครับคนด่าเราว่าอย่างนั้นอย่างนี้เราเป็นคนโมโหร้ายอย่างนั้นอย่างนี้เราเก็บเป็นซึมเศร้านะไม่คุยไม่แทบจะไม่คุยกับใครแต่ว่าก็ต้องมาทำงานคนด่าเราเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็เครียดนู่นนี่นั่นโอเคฉันตัดคลิปดีกว่าตัดสินใจคืนนั้นเลยตัดคลิปสั้นๆให้คนด่าทั้งประเทศก่อน
ค่ะ อืม อืม
<laughs> ขนาดเรายังไม่ยังไม่ชอบเลย อี พี แรกอะที่เราตัดไปอะ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยคนก็กดดันว่าเดี๋ยวจะมี อี พี ที่สองนะวันรุ่งรุ่งเช้าก็เลยพยายามอัพคลิปเต็มในส่วนของก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์หนึ่ง สอง สาม สี่นั่นแหละคนที่ด่าเราอะทั้งประเทศเหมือนกันก็หันมาทางทางเราแล้ว
อืม
เข้าใจแล้วแหละว่า
หมายถึงออกมาชี้แจง
ใช่ออกมาชี้แจงว่ารู้แล้วว่าก่อนหน้านี้ฉันเจออะไรเนี่ยมันพูดแทนใจคนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะคนที่ทำงานสายบริการเนาะทำธุรกิจอย่างเงี้ยบาง